อะไรลูกใช้โทรศัพท์ไหม
ถ้าไม่มีโทรศัพท์ใช้โทรจิต
อันนี้แล้วครูจะจับ เด็กๆครูจับเวลาแล้วนะคะ
With this staff, you shall do my wonders.
สามสี่ เจนี่เจนี่พร้อมเจนี่เจนี่พร้อมสามสี่ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวศรัทธามิตรภาพและการเดินทางโมเสสที่เชิญทุกท่านมาค้นหากับพวกเราทีมคณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีเหลืองขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เลดเกสรเกสรนะ เลดเกสรเกสรนับสิ 5 5 6 7 8 9 10 ลงสนาม ลงสนาม
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำ ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล อยากคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมนี้ร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงอยู่ข้างๆเรา
สามสี่พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีเหลืองขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ